สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูโบเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไร
อากาศ
อากาศหรือภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
แอร์
Air A I R ใช่ไหมคะ Air วันนี้เราจะมาดูใบงานในหน้าที่สองเรื่องอากาศรอบตัวเรา อากาศเป็นสสารที่มีสีไหม
ไม่
ไม่มีสี มีกลิ่นไหม
ไม่
ไม่มีกลิ่น แต่อยู่รอบๆตัวเรา อย่างที่ครูโบพาเด็กๆโบกมือพัดไปพัดมาใช่ไหมคะว่ามันอยู่รอบๆตัวเรานะ ถ้าโบกแขนไปมาแล้ว เราจะรู้สึกเย็นใช่ไหมคะ อ่า หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุข อะไรนะ
เรามีสุข
หมดเปลืองทุก เมื่อไรทุกสิ่งจะประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพัน ครูโบขอโทษครูโบไม่เป็นเนื้อ <laughs> อ่าจะได้ตื่นภาคบ่ายแล้วอ่า ทีนี้ คำชี้แจงเขาบอกว่าตอบคำถามต่อไปนี้ใช่ไหมคะ เราต้อง
ขออนุญาตกินน้ำได้ไหม
ได้ครับ เราต้อง มาช่วยกันตอบคำถามกันโอเคไหมคะ ในหน้าที่สอง นานา ไม่ขออนุญาตเข้าห้องด้วย นานาจะมาทำตัวฟรีสไตล์ไม่ได้นะคะในคาบครูโบนะคะ เข้าใจไหมคะนานาเอาวิทยาศาสตร์ขึ้นมาค่ะ อ่ะดูข้อหนึ่งอ่านโจทย์พร้อมกัน
ส่วนประกอบสำคัญของอากาศโดยทั่วไปได้แก่สิ่งใดบ้าง
ส่วนประกอบสำคัญโดยทั่วไปของ อากาศ มีสิ่งใดบ้าง มีอะไรบ้างคะแก๊สอย่างแรกเลยเยอะที่สุดเลยคือแก๊สอะไรคะ
แก๊ส
แก๊สที่เยอะที่สุดอ่ะแก๊สไนโตรเจน หนึ่งต่อไปเลยแก๊สไนโตรเจน
ข้อหนึ่งสอง
แก๊สไนโตรเจน แก๊สแก๊ส แก๊สไนโตรเจนลำดับถัดไปคือแก๊สอะไรคะ แก๊สออกซิ
เจ
แก๊สออกซิเจน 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 แล้วก็มีแก๊สอะไรคะที่พืชใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง แก๊สอะไรที่ชื่อยาวๆอ่ะ
แก๊ส
แก๊สค่ะ
บอนไดออกไซ
คาร์บอนไดออกไซด์
ด์
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
ครูครับแก๊สออกซิเจนที่เขียนข้อหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ ยังอยู่ข้อหนึ่งอยู่เลย เพราะฉะนั้นเขียนตัวเล็กๆนะ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์
ครับแล้วก็อีกแก๊สหนึ่งครับแก๊สอาร์กอนต่างๆ
อ่า และสิ่งเจือปนอื่นๆ อ่า ใส่ไปเลย และแก๊สอื่นๆ อ่า อ่า และสิ่งเจือปนอื่นๆ
ครูครับเขียนคำว่าและและแก๊สสิ่งอื่นๆด้วยครับ
และสิ่งเจือปนอื่นๆค่ะ
เขียน
เขียนตัวเล็กๆลูก ถ้าไม่พอยังไงขยับขยายให้พอให้ได้ ไม่พอขนาดไหนคะ ใครนะที่บอกไม่พอเมื่อกี้
ถึงคำว่าเจ
นาดาว
คำว่าเจน
ลงมาข้างล่างก็ได้นะนะ
ได้ใช่ไหม
โอ้ สงกรานต์จะพอไหมเนาะ สงกรานต์ตัวใหญ่เท่าหม้อแกงเลยอ่ะ
ตัวใหญ่
อ่ะ องค์ประกอบของแก๊สที่สำคัญนะคะ ก็มีแก๊สไนโตรเจน ที่ช่วยมีทำหน้าที่ช่วยเจือจางแก๊สออกซิเจน ในอากาศให้มีปริมาณเหมาะสมกับการดำรงชีวิตในการหายใจของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่าพืชนะคะ ส่วนแก๊สออกซิเจนก็เป็นแก๊สที่สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์หรือพืชใช้ในการหายใจนะคะ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็เป็นแก๊สที่พืชใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือว่าสร้างอาหารนั่นเองนะคะ และแก๊สอื่นๆ เช่นแก๊สอาร์กอน ไอน้ำ หรือสิ่งเจือปนอื่นๆ ไอน้ำ ฝุ่นละอองนะคะ ไอน้ำเนี่ยหรือความชื้น ประโยชน์ของมันก็คือช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้นใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศ เช่นฝน น้ำค้าง ลูกเห็บ เป็นต้นใช่ไหมคะ อันนี้เป็นความรู้เดิมที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะคะ ถ้าเสร็จแล้ววางดินสอเลยนะ ครูโบจะได้รู้นะคะว่าเสร็จแล้ว เออเขียนหน้านี้ ครูโบก็พูดอยู่ในคลิปว่าครูโบทำหน้าสอง นี้ โอ้ยพอกันเลย อ่ะต่อไปข้อสองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ
แก๊สชนิดใด
แก๊สชนิดใดมีปริมาณมากที่สุดในอากาศโดยทั่วไป
มีปริมาณมากที่สุด ในอากาศทั่วไป
อ่าแก๊สชนิดไหนคะที่มีปริมาณมากที่สุดเลย
แก๊ส
ในอากาศมีแก๊สอะไรเยอะที่สุดคะ
แก๊สไนโตรเจน
อ่าแก๊สไนโตรเจนมีปริมาณสัดส่วนเท่าไหร่
ไนโตรเจน
มีกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ด ร้อยละเจ็ดสิบแปดครับหรือเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า ร้อยละเจ็ดสิบแปดหรือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะต่อไปเลย ข้อสองแก๊สไนโตรเจน แก๊สไนโตรเจนวงเล็บให้มันนิดนึงเนาะว่ามันมีเท่าไหร่นะคะเท่าไหร่นะ
เกณฑ์ห้าสอง
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ อ่ามีเยอะที่สุดเลย ครูอาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าคลิปครูจะได้ไม่ยาวเดี๋ยวครูจะบอกให้เขียนเขาถูกไหม ต่อไปข้อสามอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ
พืชและสัตว์ต้องการแก๊สชนิดใดใช้ในการหายใจ
อ่าเมื่อต้นคลิปและในครั้งที่แล้วครูโบพูดไปแล้วว่า เราใช้แก๊สอะไรในการหายใจคะ
คาร์บอนไดออกไซด์
ใช่ไหมก้าวครูโบให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง แก๊สอะไรคะที่ใช้ในการหายใจ อ๋อ
ออกซิเจน
แก๊สออกซิเจน ข้อสาม แก๊สออกซิเจน
ครับยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าอันนี้เขาไม่ได้ถามสัดส่วนไม่เป็นไรค่ะ แก๊สออกซิเจนขอบคุณมากครับเหนือ แก๊สออกซิเจนใช้ในการหายใจ แก๊สออกซิเจน ต่อไปข้อสี่อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
จำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตใดในเรื่องใด
อ่ะครูโบถามก่อน โจทย์ข้อนี้ถามกี่คำถามคะ สองคำถามถูกต้องค่ะฟาเดียสองคำถามคำถามแรกคือสำคัญกับสิ่งมีชีวิตใด และคำถามที่สองคือสำคัญในเรื่องอะไร แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะจำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือพืชนั่นเองนะคะ จำเป็นอย่างไรจำเป็นกับพืชอย่างไรคะ จำเป็นกับพืชยังไงช่วยในการสร้างอะไร สร้างอา
อาหาร
สร้างอาหาร โดยใช้ ในการสร้างอาหาร โดยใช้ในการสร้างอาหาร หรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมคะ ซึ่งองค์ประกอบก็มีสามอย่างที่พืชจะสังเคราะห์ด้วยแสงหรือสร้างอาหารได้ก็คือหนึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สองน้ำสาม อะไรคะ ใครจะตอบครูโบได้เนาะแสงแดดอืม แบบว่าทุกคนแย่งกันตอบแบบครูโบฟังไม่ทันเลยนะคะเออ ทุกคนแบบแย่งกันตอบแบบยกมือแบบโอ้ ครูโบมองไม่ออกเลยว่าใครยกมือนะคะใครยกมือก่อน อ่านต่อไป ข้อห้าค่ะอ่านโจทย์พร้อมกัน
แก๊ส
แก๊สชนิดใดเป็นของเสียจากการหายใจของพืชและสัตว์
อ่านลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้างอ่ะพอ ร้องไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะ
แก๊สอาร์กอนครับ
แก๊สอะไรที่เป็นของเสียจากการหายใจ
แก๊สอาร์กอน
No แล้วหายใจเอาแก๊สอะไรเข้าไปนะ
แก๊สออกซิเจน
แก๊สออกซิเจนแล้วเราปล่อยแก๊สอะไรออกมา อ่าถูกต้องนะนะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นานาอย่าพูดอย่างนั้นสิ
เพราะว่าจริง
แก๊สคาร์บอนไดออกไซ ด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
ออกไซด์
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ อ่าเป็นของเสียที่เกิดจากการหายใจนะคะ ที่เกิดจากการหายใจของสิ่งมีชีวิต
Yes.
ต่อไปข้อหกโจทย์ถามว่าอย่างไร
ปะ ปะ
อากาศประกอบด้วยส่วนประกอบที่เป็นแก๊สทั้งหมดหรือไม่อย่างไร
อ่าเหมือนเดิมครูโบถามโจทย์ถามกี่คำถามคะ
สอง
สองคำถามคำถามแรกคือประกอบด้วยแก๊สทั้งหมดหรือไม่
คำที่สองก็คือ
กับคำถามที่สองคือ
อย่างไร
อย่างไร ประกอบด้วยแก๊สทั้งหมดไหมคะ
ไม่
ไม่คำตอบคือไม่ใช่
การเขียนโปรแกรมอัลกอริทึม
อันนั้นวิทยาการคำนวณครับ เดี๋ยวได้เรียนต่อจากวิทยาศาสตร์เรียนจบก่อน ไม่ใช่ เพราะมีอะไรเป็นองค์ประกอบมีมีอะไรเป็นส่วนประกอบด้วยคะ
This is
เพราะมีไออะไร
ไอ
ไอน้
น้ำ
อ่าเพราะมีไอน้ำกับฝุ่นอะไรคะ
ำ ฝุ่นละออ
ฝุ่นละออง
อ่าฝุ่นละอองเพราะมีไอน้ำและฝุ่นละอองและฝุ่นละอองเป็นองค์ประกอบด้วยเป็นส่วนประกอบด้วยอ่าเป็นส่วนประกอบด้วยยาวนิดนึงนะลูกนะ
ครูครับคำ
เดี๋ยวลูก
ครูครับคำว่าอองคืออะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
คำว่าออง
ไหน
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะละอองครับละอองน้ำละอองเอ้าไม่ใช่ละอองน้ำฝุ่นละอองนะคะขอโทษนิดนึงยาวนิดนึงนะคะไม่ใช่เพราะว่าในอากาศไม่ได้มีแค่แก๊สอย่างเดียวไม่ได้มีแก๊สออกซิเจนแก๊สไนโตรเจนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สอาร์กอนอย่างเดียวมีไอน้ำแล้วก็ฝุ่นละอองเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ
ประกอบอะไรเหรอไม่ไม่เห็นว่าด้วยมันด้วย
เป็นส่วนประกอบด้วย
อ่ะเพื่อเขียนไปสงกรานต์ อ่ะต่อไปข้อเจ็ด
เสร็จพอดีเลย
ข้อเจ็ดโจทย์ถามว่าอะไรคะ
อากาศ
อากาศมีความสำคัญอย่างไรต่อมนุษย์
อ่ะก็ถามว่าต่อมนุษย์ต่อคนต่อเราทุกคนในห้องนี้และบนโลกนี้ใช่ไหมคะ มีความสำคัญยังไงคะ ช่วยในการ
หายใจ
อ่า ช่วยในการหายใจ
ถ้าไม่มีอากาศก็จะตาย
ถูกต้อง ช่วยในการหายใจ ช่วยในการหายใจ เพชรทันไหมครับ เพชรเข้าใจที่ครูโบพูดไหม อธิบายไป พยักหน้านี่เข้าใจไหมน้อง ช่วยในการหายใจ หายใจด้วยแก๊สอะไรนะ
แก๊สออกซิเจน
นานา แก๊สออกซิเจน ลมหายใจจะเอ้ยลมหายใจออกซิเจน ลมหายใจเข้าออกซิเจน ลมหายใจออกคาร์บอนไดออกไซด์อ่า ลองไว้ ลมหายใจเข้าออกซิเจน ลมหายใจออกคาร์บอนไดออกไซด์อืม ต่อไป ข้อสุดท้ายข้อแปด
อากาศที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร
อ่าอากาศที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรในความคิดของเด็กๆคะ
ไม่มีไม่มีไม่ล่องหน
ฮะ ไม่มีอะไรคะ
อากาศโลกร้อนครับ
ไม่มีฝุ่นละออง
เพราะว่าฝุ่นละออง
ไม่มีควันพิษ
อ่าไม่มีควันพิษ ไม่มีอะไรอีก
ควันพิษก็แปลว่าควันปลอม
ไม่มีฝุ่นละออง
ไม่มี
ไม่มีควันพิษ
เมื่อกี้หนูพูดว่าควันพิษ
ควันทิพย์หนูพูดผิด
ไม่มี
ไม่มีฝุ่นละออง ไม่มีควันพิษ อากาศต้องบริสุทธิ์ถูกต้องไหมคะ หายใจเข้าไปเต็มที่แล้วต้องไม่ <coughs> โอ้ย ใช่ไหมคะ ต้องแบบหายใจเข้าไปแล้ว โอ้ สดชื่น ใช่ไหมคะเออ
พอเราโดนแม่สัมผัสกับเขาแล้วก็โอ้โห
อย่างตอนนี้อากาศบริสุทธิ์ไหม
บริสุทธิ์
ไม่ ถ้าบริสุทธิ์จริงเราจะใส่แมสไหม
ไม่
อ่า จะต้องไม่มีอะไรด้วยคะ เชื้ออะไร
เชื้อโรค
อ่า ไม่มีเชื้อโรค
ไม่มีควันพิษ
นั่นแหละ เราถึงต้องสวมแมสไว้เลยนะคะ
ถ้าไม่สวมแมสจะอันตราย
ใช่ จะอันตรายอาจติดโควิดได้นะคะ เพราะฉะนั้นสวมแมสไว้ ใช่ไหมฟาเดีย <laughs> แต่พักหายใจแบบเอาลงมาแป๊บนึงแล้ว <sighs> แล้วก็เออ เอากลับเข้าไปคืนนะคะ โอเคไหม โอเค สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็เรียนไปในส่วนของอากาศรอบตัวเรานะคะครูโบดูประเมินเวลาแล้ว มันจะเรียนในส่วนของประโยชน์ของความของอากาศไม่ทันนะคะครูโบประเมินจากการเขียนของเด็กๆแล้วคงไม่ทัน เอาเป็นชั่วโมงหน้าแล้วกันนะคะ ก็ให้เด็กๆเหมือนเดิมตกแต่งให้สวยงามใช่ไหมคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติด